ถ้ามีอะไรที่กูบกพร่องอะนะ มึงบอกกูได้เลยนะ กูจะทำให้
ตอนเนี้ยมันก็ดีมากแล้ว ขอบคุณนะพี่ภาค ที่ให้เขามาอาศัยอยู่ที่เนี่ย ถ้าไม่มีป้าภาวินีกับพี่อะ เขาก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเหมือนกัน
ไม่ใช่บ้านของพี่ ที่นี่คือบ้านของเรา อืม
เขาขอบคุณพี่มากๆเลยนะ เขาต้องการพี่นะ ถ้าไม่มีพี่อ่ะ เขาอยู่ไม่ได้หรอก
พี่ ขอกอดเธอได้ไหมวะ
เขาลองกอดของพี่มานานมากเลยนะ